หลุดจ้า สวัสดีครับ มันหลุด มันดับไปเลยเมื่อกี้ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ เดี๋ยวเราจะลอง test นี้ต่อ พี่น้องพี่หันกรอบหรือยัง ยังไม่กรอบ เกือบ แค่เกือบกรอบ อยู่ไหนก็ไม่รู้ในตู้เนี่ย สวัสดีครับพี่คือใคร พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วน้องคือใครครับ <laughs> เราจะบอกว่าเล่นดีดี Loop Infinity นะครับ ลูกใหม่ที่เข้ามาใน StringPlay สำหรับใครที่อยากเล่นลูก 2A แบบว่า Professional เลยเล่นแบบนี้เลยเล่นได้ทุกอย่างเลยทุกท่า ต้องลูกนี้เท่านั้นนะ ตอนนี้ที่มีขายใน StringPlay นะ เล่นดีมาก อันนี้คือเดิมๆ ยังไม่ได้ล้างลูกปืนด้วย ถ้าล้างลูกปืนก็ความหนึบก็อาจจะลดลงนิดนึง อาจจะนี่นิดนึง เชือกเริ่มเข้าที่แล้วตอนนี้ ตั้งแต่เล่นมาแทบไม่มีปัญหากับท่าไหนเลยนะ เล่นได้เกือบหมด นี่คอมโบนี้ก็เล่นได้ โอ้ย คือลูกยังแบบหมุนแรงมากแล้วก็คุมได้ดี เนี่ย claw wrap ก็ได้ arm wrap ก็เล่นได้ ลูกคือตึบมาก แล้วก็ค่อนข้างจะฟรีนาน เรามาลอง test ดีกว่าว่ามันจะฟรีได้ประมาณกี่รอบ around the world แบบ test เล่น ๆ นะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ประมาณ 26 รอบถือว่าเยอะมากเลย อันนี้คือปาแบบไม่ได้แรงมากด้วยนะ แล้วก็ลูกปืนก็ยังไม่ล้างด้วย โอ้ยลูกเกือบเปิด ไปโดนแขน เดี๋ยวเราจะลองใส่เชือก normal ดูว่า normal จะเล่นได้ดีไหม normal ของ Original Troll เผื่อใครซื้อ Original Troll ไปพร้อมกับ Loop Infinity ดูว่าจะเล่น normal หรือเล่น Slim ดี เราจะเทส ทดลองให้ดูว่า จะซื้อเชือกตัวไหนดี คนหายไปเยอะเลยแบบหายหมดเลย โอเค อ่ะ รู้ละ อันนี้หนึบหนึบเลย สำหรับใครที่ซื้อ Loop Infinity จากเราไปนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้เล่นกับ ถ้าชอบดูดๆเลยอะ เล่นกับอันนี้ก็ได้แหละ ให้แนะนำเล่นกับ Slim เนาะสำหรับตัว 2A Original Troll Slim นะ เล่นกับ 2A ถ้า normal เนี่ยมันก็จะหนึบหน่อยนิดนึงอะ่ะ เราว่ามันหนึบเกินไป ไม่ค่อยเหมาะที่จะเล่น แนะนำเป็นอันนั้นแหละ แต่เราใช้ normal kitty ก็น่าจะเท่ากับ slim ขอเทสต่ออีกหน่อย Speed Maker พี่หายสาบสูญไปยังครับ หายไปนานแล้วครับ Original Toe มีสลิมไหมสลิมไม่รู้ครับ แต่สลิมมีครับ สลิมมีขายครับ แต่สลิมไม่มี <laughs> เล่น CA ให้ดูหน่อยได้แป๊บหนึ่งนะ ขอลอง test ลูก Loop Infinity ก่อน ใครสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ Loop Infinity ลูก 2A ที่เล่นโคตรดีนะครับ ใครอยากเล่น 2A เก่งๆนะ แนะนำตัวนี้จบเลย เล่นได้ทุกท่าเลย ไม่ต้องห่วงว่าท่าไหนเล่นไม่ได้ แต่มันต้องฝึกนะ 2A มันเล่นยาก แต่ว่าบอกเลยว่าลูกมันพร้อมที่จะเล่นท่ายากๆได้แน่นอน ไม่ต้องทำอะไรเลย แกะปุ๊บเล่นได้เลย ตีนานมาก ว้าว เล่นดีมากเลย มีคนบอกให้เล่น 4A ให้ดู ก็จบไปแล้วจากที่เราลอง test ดูนะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีเนาะ เรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ได้ลอง Original Troll Normal นะ ก็คือไซส์ธรรมดา Normal รู้สึกว่ามันเท่ากับตัว Fat ของ Kitty เล่นค่อนข้างดีเลย แนะนำกับทั้ง 1A 4A ก็เล่นได้ 3A ก็เล่นได้สำหรับใครที่ชอบเชือกหนาๆ มากกว่าเดิม ถ้าใครไม่เคยเล่นเชือกหนาให้ลอง normal ก่อน ถ้าอยากได้แบบเชือกหนาๆ หนักๆ หน่อย ตีห่วงเป็นวงแน่นอนเลยนะ นุ่มๆ ก็แนะนำเป็นแฟตเล่น 1A 4A ก็รู้สึกว่ามันแน่นเกินไปสำหรับเล่น 1A หรือว่า 3A ตัว Fat Original Troll เล่นดีมาก ตอนนี้ก็ขายอยู่ที่เพจ StringPlay V2 นะครับ ราคา 5 เส้น อยู่ที่ เท่าไหร่นะ 5 เส้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 กว่าบาทหรือเปล่า เช็คราคาอีกที 10 เส้นอ่ะ100 บาท ค่าส่งอยู่ที่65 บาทนะครับ ยังไง อ่ะ5เส้นอ่ะ65 บาท ค่าส่ง 60 บาทต่อการสั่งซื้อ ก็คือถ้าสั่งเยอะๆหน่อยก็คุ้ม หรือถ้าใครอยากได้ถูกๆเลยก็ซื้อ 100 เส้นกล่องหนึ่งเลยนะครับ อยู่ที่ 790 บาท ไปลองกันนะครับ normal หรือ fat ก็ได้ชอบอ้วนๆหนาๆ เล่น fat นะ หนักๆ เล่น fat ชอบแบบพลิ้วๆหน่อย ไม่หนาเกินไปเล่น normal ส่วนเล่น 2A เล่นตัว slim ครับ ก็ให้ไปลองกันดู ถ้าคนที่มีตัว slim จะเอามาเล่น 1A ได้ไหมถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะ เล่นได้เหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่าบางที 1A มันเล่น slack เล่นอะไรอย่างเงี้ย มันควรจะเป็นเชือกที่หนาตีให้มันเป็นวงง่ายกว่า จะดีกว่า ตามนั้น ส่วน Loop Infinity 2A ลูกที่ดีที่สุดที่เรามีขายตอนนี้ บอกเลยว่าเป็นลูก 2A ที่ดีที่สุดในร้านที่เรามีตอนนี้นะ Loop Infinity แบรนด์ของแชมป์จีนนะครับ ไปซื้อได้ที่ StringPlay V2 เหมือนกันนะครับผม ลูกเท่าไหร่แอปแอดมินประมาณราคาอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทหรือเปล่า ราคาอยู่ที่ 490 บาทเท่านั้น ลูกละ 490 เล่นได้ตั้งแต่ basic เลย ยัน 2A ระดับยากโคตรๆเลย 490 ส่งฟรีด้วย ถ้าอยากเล่น 2A ก็แนะนำซื้อ 2 ลูกไปเลย บอกเลยว่า ไม่ต้องซื้อลูกไหนละ คือเล่นลูกเนี้ย จน loop เป็นได้เลย ตั้งแต่ test มาเมื่อกี้ก็นั่นแหละ รู้สึกว่าเล่น wrap ก็ได้ เล่นท่าพวก free around the world ก็ได้ หมุน around the world ได้ตั้ง 20 รอบ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก นี่ขนาดไม่ได้ล้างลูกปืนเลยนะ อันนี้คือเดิมๆ แกะออกมาเดิมๆเลย ยังไม่ได้ล้างลูกปืนเลย มันฟรีแล้วก็เล่นดีมากๆ ค่อนข้างที่จะตอบสนอง ดูดมากๆเลย ไม่ได้หมายถึงดูดในทางไม่ดีนะหมายถึงมันตึบมันแบบมันลุกมันมากจากที่เราดูปั๊บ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 เลยจูว่าเล่นดีมากๆ คุ้มราคา 490 เพราะว่า 2A แบรนด์อื่นนะ มัน 600 ขึ้นไปแล้ว 600 700 800 900 จนถึง 1,000 แล้ว แต่ลูกนี้ค่อนข้างจะเล่นดีมากเลยครับ 900 ไอ้400 490 บาท เล่นตั้งแต่ basic ยัน 2A แบบที่เล่นเมื่อกี้เลยนะ เล่นได้ ใส่เชือกแล้วเล่นได้เลย ถ้าใครซื้อตัวนี้ไป ก็แนะนำถ้าเป็นเชือก Original Throw ด้วย ซื้อคู่กับเชือก Original Throw ที่เราเอามาใหม่ด้วยเนี่ย ก็ให้เลือกเป็นไซส์ slim นะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินเราจะแนะนำถ้าสมมติซื้อนี้ไปเนี่ย เล่นกับเชือกตัวบางจะเล่นมันมากๆเลย ถ้าอยากให้มันตึบๆ ดูดๆหน่อยอ่ะก็เล่น normal แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม ก็ไม่มีแล้วคิวไม่มีแล้ว ก็นั่นแหละ โอเค มีคำถามอะไรอีกไหม แจกหน่อย อุดหนุนก่อน อุดหนุน StringPlay แล้วเดี๋ยวช่วงนี้ ถ้าไอ้นี่ดีเราก็จะทำแจกสำหรับคนที่เป็นลูกค้า StringPlay นะครับ ถ้าใครไม่เป็นลูกค้าจะให้แจกก็ <laughs> ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องมีทุนในการแจกด้วย สีที่เข้ามามี3สีสวยมาก มีสีแดง สีชมพูสวยมาก แล้วก็สีฟ้า โยโย่ 4A ของ Empire เล่นดีไหม 4A Empire ไม่คุ้นเลยจำชื่อไม่ได้จำหน้าตามันไม่ได้ เหมือนจะไม่เคยเล่นครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซื้อ K10 มันแล้ว ได้เลยสำหรับคนที่ซื้อ K10 ก็เดี๋ยวอนาคตเราจะมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับใครที่ซื้อของจาก StringPlay เราก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลฟรีๆนะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้เนาะตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเชือก Original Tro เชือก Original Tro นะครับ Slim Fat Normal 3 ไซส์แล้วก็ Loop Infinity นะครับสำหรับคนเล่น 2A หรืออยากเล่น Basic ก็ได้ โอเค มีอะไรอีกไหมเราว่าเราขอเล่นอันนี้สักชุดหนึ่งโอเคงั้นเราไว้เจอกันครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายมีคนถามว่าอะไรเกือบไปแล้ว กับ Kitty Fat หนากว่ามากไหมครับส่วนตัวคิดว่า Original Tro หนากว่า Kitty ครับ ก็คือบวกไปอีก1ไซส์ Kitty Normal เท่ากับ Original Tro Slim หรือเปล่า ไม่ก็มีความรู้สึกว่า คือ normal ของ Original Tro มันอ้วนกว่าครับ อ้วนค่อนข้างที่จะอ้วนกว่าเลย หนากว่า ถ้าชอบหนาๆให้ลอง normal ก่อน ถ้าอยากได้หนาแบบเหมือนจะ XL เลยอะไปลอง Fat เล่นดีเหมือนกันเนี่ย Fat เดี๋ยวเราจะเล่นอีกทีหนึ่งเล่นดีมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ เจอกันจ้ะ